สวัสดีครับ สาม H เครื่องจักรกลนะครับ วันนี้พามาชมสาลี่ครับสำหรับบรรทุกฟางนะครับ คันนี้จะทำ ไว้ บรรทุกฟางแล้วก็จะมีบันไดด้วยนะครับ เพื่อที่จะเข็นรถไถนาด้วยนะครับสำหรับ ไป ลากไปอัดฟาง คันนี้เป็นช่วงล่างหกล้อนะครับ ช่างฝีมือเปี้ยเลยนะครับ เชื่อมงานเชื่อม นี่ก็จะเว้านิดนึงนะครับ ช่วงนี้เว้านิดนึง แขนลากก็จะเป็นแบบตรงๆนะครับคันนี้ คล่องดีนะครับ ทำไว้สำหรับลากฟางก็จะ ไม่ค่อยจะ เอ่อดึงดึงแขน มาช่วยมากนะครับทำแบบให้ เรียบๆหน่อยครับเรียบๆง่ายนะครับ อันนี้ความยาวอยู่ที่ หกเมตรนะครับ กว้างอยู่ที่สองเมตร สำหรับบรรทุกฟางก็จะ เป็นพื้นเรียบธรรมดานะครับ แล้วคานนี้ก็ เพลาจะมีเพลาเดียวนะครับจะมีคานเดียวนะครับ เวลาลากในนาครับจะได้คล่องจะได้ ไม่ฝืนกันนะครับถ้ามีสองเพลา สองคานจะฝืนนะครับล้อจะฝืนนะครับ ทำเป็นเพลาเดียวครับคานเดียวเพื่อที่จะให้คล่องในการลากในในนานะครับ ส่วนมากทางสุพรรณก็จะทำเป็นแนวนี้กันนะครับเห็นหลายคันนะครับที่ทำเป็น ทำแบบง่ายๆครับเรียบๆง่ายๆอย่างนี้นะครับหลายคันนะครับ ด้านบนใช้เป็นเหล็กหน้าสามนะครับ เหล็กรางหน้าสามด้านล่างเป็นเหล็กรางหน้าสี่นะครับ ช่วงในก็จะเข้า บากเข้าไปนะครับเพื่อความแข็งแรงนะครับเพิ่มความแข็งแรง คันนี้ทำลากกับ เชฟโรเล็กนะครับ ก็จะอยู่ด้านล่างนะครับ หูลากอยู่ด้านล่าง ถ้าเป็นรถที่ยกสูงก็อาจจะไว้ด้านบน แต่คันนี้ไว้ด้านล่างครับเพราะว่าเชฟโรเล็กเป็น เป็นรถที่ ไม่ได้ยกสูงนะ ครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ